ง่าย จามจุรีครับอัดสองแผ่น รอชมครับ เราใช้ขาแบบนี้เลยนะครับ ขาไม้แผ่นเดียว ยึดปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับหนาเท่าไหร่นะลุงหนาเท่าไหร่ หนาสองนิ้วนะครับเป็นไม้เก่าด้วยนะครับ ไม้แผ่น หน้ากว้างก็แต่ละแผ่นก็ อ๋อทั้งหมดเนาะ ไม้อัดสองแผ่นนะครับหน้าเก้าสิบนะครับผม สวยงามยาวสองเมตร ยาวสองเมตรได้นะลุงเนาะ
ร้อยแปดสิบ
อ่าหน้ายาวร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ นี่ เดี๋ยวทำให้ลูกพี่สักหน่อยนึง